ครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MS มีศิลป์ Channel นะครับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมา เจอปัญหาอีกชนิดหนึ่งครับวันนี้คุณเป็นกระเป๋าเดินทางนะครับกระเป๋าเดินทางเปิดไม่ได้นะครับผม นี่นะฮะ กระเป๋าเดินทาง ล็อกอยู่แล้วกุญแจหายนะครับ นี่คือปัญหาที่นักเดินทางมักจะเจอกันนะครับ เราจะสาธิตวิธีเปิดนะครับเปิดแล้วผมก็จะทำดอกด้วยแต่ว่านี่ก็จะเปิด ให้ เพื่อนๆได้ชมเผื่อใครเจอปัญหาเช่นแบบนี้จะได้ แก้ปัญหาด้วยตัวเองได้นะครับเผื่อหาร้านหาที่เปิดไม่ได้ก็ลองทำวิธีนี้ดูนะครับวิธีสะเดาะกุญแจที่ผมเคยลงไว้นะครับประมาณใช้หลักการเดียวกันนะครับ กุญแจกระเป๋าเดินทางจะไม่ยากนะครับ ไม่ได้ซับซ้อนเหมือนกุญแจบ้านกุญแจประตูอะไรพวกนี้นะครับ มาชมกันเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ก็ประมาณนี้ครับ หลักการก็คือ เราจะต้องดูเขี้ยว เนี่ยสังเกตดูข้างในนะครับผม ข้างในก็จะมีฝั่งหนึ่งที่เป็นเขี้ยวตัวฟันนะครับ เหมือนกันกับกุญแจตู้กุญแจอะไรนะครับ ด้านหนึ่งก็จะเป็นด้านที่เรา ที่ไม่มีตัวฟันนะครับเราตัวด้าน ที่เราจะตัวเขี่ยเป็นฟันนี้อยู่ด้านที่เป็นมีลูกปืนนะครับที่เขี่ยแรกแรกแรกนะครับประมาณนี้ แล้วก็จะสะเดาะเขี่ยแบบเหมือนเราเขี่ยกุญแจ ตู้ทั่วไปนะครับ เอาด้านนี้เข้าไปอยู่ในตรงตำแหน่งด้านฟันนะครับ เราบิดไปทางซ้ายนะครับ เรียบร้อยครับแค่นี้ก็ออกแล้วนะครับ กด แค่นี้ล็อกครับ เรียบร้อยครับผม อันนี้ก็แก้ปัญหาแล้วนะได้แล้วนะครับเพื่อนๆท่านใดเจอปัญหาแบบนี้ครับนักเดินทาง กุญแจหายนะครับแก้ปัญหาได้แบบนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณครับ